หนึ่งอันดับหนึ่งมีอะไรจะขอบคุณไหมครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตผมอีกครั้งหนึ่ง
ฝากสองเพลงเลยขีดเส้นใต้แล้วบางอย่าง
ไม่ใช่แต่เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับแล้วก็เคยอ่านกระทู้ในพันทิปป่ะ
เคยบ้างนิดหน่อย
Social Network
ครับ
นะครับผมชอบมากเลยเขา
พูดถึงเพลงนี้
พูดถึงคุยกันเรื่องผมทั้งหลายกระทู้
ว่า
จะมีคอมเมนต์หนึ่ง ชอบพี่กบร้องเพลงมาก
ครับ
คิดถึงเวลาพี่กบร้องเพลงนี้ คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
ตกแท็กซี่
ไม่ ทีเด็ดจริงๆนะไม่ได้อยู่วันนี้ มีคนใจดีเข้ามาแก้ให้ครับ เขาบอกว่าไม่ใช่
ครับ
พี่ก็อยู่วงไมโคร
จำได้แต่เพลงหน้าจำไม่ได้กันเหรอ
แต่อีกอันหนึ่งเด็ดสุดเขียนว่า
ครับ
ขอโทษนะครับที่ไม่กดปุ่มหันมาคุณร้องเหมือนต้นฉบับเกินไป กลับไปหาตัวเองมาใหม่เรากลับมา
โม้ยก็ ขีดเส้นใต้ครับ
ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวัง ว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง เขียนลงกระดาษ เขียนลงไปหมดทุกอย่าง ความหลัง ที่เธอทำช้ำใจ ยังเก็บความจำไว้ตรงประโยคสุดท้าย ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ยังไม่อาจถอนใจทุกวัน คง พอทำให้ลืมเธอ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้ เพราะคือความจริง เรื่องจริงที่เจ็บปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ต่างก็รักกัน ก็รู้กัน ว่าความฝันนั้นเลือนลาง เมื่อเราสองคน อยู่บนหนทาง ที่อาจจะปีดำ รอยร้าวที่เราต้องเจอ ไม่อยากจะรับรู้มัน เป็นรางร้ายที่ถึงมาสักวัน จะหลีกมันอย่างไร เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า ที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉัน และเธอ จะยอม เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า ที่ตัวฉัน จะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉัน และเธอจะยอม เลิกลา เอาเดี๋ยวมาร้องด้วยกันอีกเที่ยวนึงนะครับ ตามใจมา ข้างหลังด้วยนะจ๊ะ สุดพลังเลย25 ปี Mr.Mos มา คิดถึงทุกคนนะครับ แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะทรมาน และมัน จะทำเราร้องไห้ ก็คือความจริง เรื่องที่ ปวดใจ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขี เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขอบคุณครับ